เจ้าหญิงลิลลี่เป็นเจ้าหญิงที่ขี้อายมากที่สุดในอาณาจักร เธอชอบซ่อนตัวอยู่ในห้องสมุดมากกว่าออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าจะมีของเล่นมากมาย หรือมีขนมอร่อยๆรออยู่ข้างนอก ลิลลี่ก็ยังรู้สึกว่าหนังสือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่ลิลลี่กำลังอ่านนิทานเรื่องมังกรใจดี จู่ๆก็มีเสียงดังแอด ลิลลี่สะดุ้งสุดตัว เธอเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นนกกระจอกตัวน้อย บินเข้ามาในห้องสมุด นกน้อยดูตื่นตระหนก และบินชนเข้ากับชั้นหนังสือเสียงดัง โอ๊ะ เป็นอะไรไหมจ๊ะนกน้อย ลิลลี่ถามด้วยเสียงแผ่วเบา เธอไม่ค่อยได้คุยกับใครเท่าไหร่ทำให้เสียงของเธอดูสั่นเล็กน้อย นกกระจอกกระโดดลงมาเกาะบนมือของลิลลี่อย่างกล้ากล้ากลัวกลัวๆฉันหลงทางน่ะ ฉันพลัดหลงกับฝูง นกกระจอกตอบด้วยเสียงเศร้า ลิลลี่รู้สึกสงสารนกกระจอกตัวน้อย ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วยเธอเอง เธอพูดพร้อมลูบขนของนกกระจอกเบาๆ ฉันชื่อลิลลี่ แล้วเธอชื่ออะไรจ๊ะ ฉันชื่อจิ๊บ นกกระจอกตอบ ลิลลี่พาจิ๊บออกไปตามหาฝูงที่สวนดอกไม้ แต่ในสวนมีผู้คนมากมาย ลิลลี่รู้สึกประหม่าและพยายามหลบซ่อนอยู่ด้านหลังกระถางดอกไม้ จิ๊บสังเกตเห็นว่าลิลลี่ไม่กล้าแสดงออก จึงพูดว่า ลิลลี่ เธอต้องกล้ากล้าหน่อยสิ ถ้าเรามัวแต่หลบอยู่แบบนี้ เราจะหาฝูงของฉันเจอได้อย่างไร ลิลลี่สูดหายใจเข้าลึกๆ และพยายามรวบรวมความกล้า เธอเดินไปถามคนสวนว่า คุณลุงคะ คุณลุงเห็นนกกระจอกฝูงใหญ่บินผ่านแถวนี้บ้างไหมคะ คนสวนยิ้มให้ลิลลี่ เห็นสิจ๊ะ เมื่อกี้เพิ่งบินไปทางทิศตะวันตกนะจ๊ะ ลิลลี่ขอบคุณคนสวนแล้วรีบพาจิ๊บบินตามไป ในที่สุดทั้งสองก็พบกับฝูงนกกระจอก จิ๊บดีใจมากที่ได้เจอกับเพื่อนๆอีกครั้ง ขอบคุณมากนะลิลลี่ ถ้าไม่ได้เธอช่วย ฉันคงไม่ได้เจอกับฝูงแน่ๆ จิ๊บพูดด้วยความซาบซึ้ง ไม่เป็นไรเลยจ้ะจิ๊บ ฉันก็ดีใจที่ได้ช่วยเธอ ลิลลี่ตอบด้วยรอยยิ้มกว้าง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกมีความสุขกับการได้ช่วยเหลือคนอื่น และที่สำคัญ เธอได้เรียนรู้ว่าการกล้าแสดงออกนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หลังจากนั้นลิลลี่ก็เริ่มกล้าที่จะออกจากห้องสมุดมากขึ้น เธอเริ่มเล่นกับเด็กคนอื่นๆในวัง และเล่านิทานสนุกๆที่เธออ่านให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างก็ชื่นชมในความรู้และความสามารถของลิลลี่ เจ้าหญิงลิลลี่ผู้ขี้อาย กลายเป็นเจ้าหญิงที่ร่าเริงและเป็นที่รักของทุกคน เพราะเธอได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญที่แท้จริง คือการกล้าที่จะเป็นตัวเอง